สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพา ท่านผู้ชมมาเที่ยวยังสำนักสงฆ์ถ้ำผาเสด็จนะครับ ก็บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ที่นี่คือสำนักสงฆ์นะครับ สำนักสงฆ์ถ้ำผาเสด็จนะครับ ตรงโน้นท่านจะมองเห็นพระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่บนสูงสุดเลย ครับบนสูงสุดตรงโน้นนะครับ พระพุทธรูปครับ และมีบันไดทางขึ้นไปนะครับ สำหรับท่านที่นั่งรถไฟสายกรุงเทพอุบลราชธานีนะครับ ทุกท่านคงจะเคยผ่านตรงนี้แล้วก็มองเห็นนะครับ นั่นแหละครับคือ สำนักสงฆ์ถ้ำผาเสด็จของ ที่นี่อยู่น่าจะอยู่ในอำเภอแก่งคอยจังหวัด Saraburi บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยภูเขา สวยแล้วก็ร่มรื่นเย็นสบายน่าที่จะมาแวะมา พักผ่อนหย่อนใจหรือทำบุญกันที่วัดนี้นะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ ตรงโน้นเป็นทางรถไฟครับที่ทางรถไฟที่ผ่านครับ